ดูทางก่อนนะคะโอ้โห
โอ้ย ไหวไหมเนี่ย
ลาดชันเลยนะคะเนี่ยทาง
สู้ไหมลูก โอ้โหดูดิ โอ้โห ค่อยๆมาเร็ว
ไม่เอาอ่ะคุณพ่อ สวัสดีค่ะเข้าสู่รายการ วันนี้อารมณ์ดีเลยนะคะ
โอ้
วันนี้นะคะ คุณแม่พาน้องซูกัสนะคะ มาที่วัดเขาตะเบกค่ะ
เย
เย้เราจะมาไหว้พระนะคะ
้
แล้วก็จะมาเดินสะพานกระจกกันด้วยนะคุณพ่อ
ใช่
ทางกระจกข้างล่างก็จะเป็นแบบที่อะไรคุณพ่อ
เหมือนเป็นที่เหวลึกๆอะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้น
ใช่เราจะเห็นวิวข้างล่างเลยนะคะว่าจะน่ากลัวหรือเปล่าน้องซูกัสจะกล้าเดินไหม
เออ
เดี๋ยวต้องติดตามนะคะพี่ๆไปกันเลยดีกว่าไปเลย
ไป ไปเลยเย้
ตอนนี้นะคะ เราจะเข้ามาข้างในนะคะ เพื่อมาซื้อโบไปผูกอธิษฐานกันนะคะพี่ๆนี่
อืม ข้างในมันจะมีสะพานนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ให้เราผูกโบอธิษฐานนะคุณพ่อตามสีแล้วค่ะ สีแดงเกี่ยวกับบุญโชคลาภนะคะ สีเหลืองเกี่ยวกับมีลาภยศนี่
เราเอาอะไร
สีน้ำเงินแล้วมาสีขาวความสำเร็จสีส้มความปรารถนา
เราที่
เราทุกสีไหมคุณพ่อ
แล้วแต่เลย
เอาห้าสีค่ะ
โอเค
เราทำบุญด้วยค่ะคุณพ่อ
โอเค น้องกัสจะผูกโบไหมลูกฮะ
มีให้เขียนชื่อนะคะ
นี
มีเขียน่ชื่อด้วยนะคะ
น้อง น้องกัสพร้อมอยากผูกโบแล้วนะฮะโอ้โห คุณแม่เห็นแล้ว
คุณแม่เขียนชื่อนะคะ เพื่อผูกโบนะคะพี่พี่
อืมมีชื่อน้องสุกัส
เงินไหลทองไหลมาเทมาด้วยนะคะ
มีชื่อน้องสุกัสไหม
มีค่ะคุณพ่อ
แล้วก็ชื่อของ HehaaTV ด้วยฮะ
ใช่
บริษัทเรานะฮะน้องสุกัสเอาโบสีอะไรลูกเอาสีอะไร เอาสีขาวโอ้โหเดี๋ยวเราเราคุณแม่เขียนกันนะ
ตอนนี้นะคะ คุณแม่เขียนเสร็จแล้วนะคะเราจะไปสะพานนะคะ คุณพ่อ
ใช่
เราจะไปผูกตรงไหนดีคุณพ่อ
เราไปเดินที่สะพานเลยเราจะดูว่าเป็นยังไง
ที่สะพานคือเขาผูกกันเยอะมากนะคะคุณพ่อ
ใช่ดูดิ
ผูกกันเรียง
ระหว่างทางก็วิวดีนะครับนี่เห็นภูเขาไฟสวยๆเลย โอ้โหดูดิเขาปลูกกันเต็มเลยนะ
โอ้โห
ต้นไม้ก็มีนะนี่ดูดิ
มันจะผูกตรงไหนดีอะคุณพ่อ
โอ้สะพานโอ้โห
โอ้โห
ปลูกเต็มเลย
มันจะไปถูกสะโพกสะพานนะคุณพ่อ
ใช่
โอ้โห
โอ้โห ดู เต็มต้นไม้เลยนะดูเลย ต้นไม้แทบไม่หายใจเลย
นี่คือการอธิษฐานนะคะคุณพ่อ
ใช่นี่
มันว่าขอพรนะคะ
เขาปลูกเต็มเลยนะ
แล้วพี่เขามาผูกกันเต็มเลยนะ
ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาจีนหมดเลยนะถ้าเขียนนะ
ใช่ค่ะคุณพ่อ
เราจะปลูกไงดี
ผูกตรงไหนดีอะคุณพ่อ
มันยาวมากเลยดูทางดิ ดูดิโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
เยอะมากเลยนะฮะเราหามุมถูกผูกกันดีกว่า
นี่นะคุณพ่อคุณแม่ได้ล็อกแล้วนะคะ คุณพ่อ
ใช่
ไม่ม
นี่ตรงนี้ตรีงนี้ว่างตรงนี้ว่าง
ว่างนะคะ คุณพ่อนี่
ไม่มีใครผูกเราก็เลยจะผูกนะฮะ
ใช่ค่ะนี่
อ่าเราสกัดช่วยแม่จับ สกัดช่วยแม่จับนะฮะอ๋อ
นี่นะคะ ของบริษัทเฮฮาด้วยนะคะ พี่พี่ HehaaTV ด้วยนะ
อืม
คุณแม่ก็เขียนลงไปแล้วนะคะ พี่พี่ผูกเป็นโบสวยๆนะคุณพ่อ
เอาสองอันเลยเหรอ
ต้องผูกอย่างนี้นะคะ คุณพ่อ
โอ้โหดูน้องสกัดก็มองใหญ่เลยให้หนูทำบ้างสิ
ผูกเป็นโบนะคะสมมติเขาจะผูกเป็นโบแบบสวยๆคุณพ่อ
นี่ อืม นี่คุณแม่กำลังตั้งใจผูกนะฮะ
ปึ๊บนี่คุณพ่อสวยมากเลยคุณพ่อดูสิ
เสร็จแล้วเย้
นี่
นี่เราเป็นของเราไม่เหมือนใครเราผูกไม่เหมือนใครนะ นี่เสร็จแล้ว
คุณพ่อเราผูกแบบว่าเป็นสองปมเนี่ยคุณพ่อกันลมค่ะคุณพ่อ
เลยแล้ว
<laughs>
แม่ทำไมเป็นคนดี
นี่ค่ะคุณพ่อ อึ๊บนี่อย่างนี้ไงลมจะได้ไม่ปลิวไงคุณพ่อ
เย้ เสร็จแล้ว
นี่สวยมากเลย
โอเค
วู้ฮู้
ไป
เวลาเวลาลมพัดได้ปลิวคุณพ่อ
ใช่ใช่อ่ะถือถือ้
วู้ฮู้วู้ฮู
ถือน้ำ
มาไปต่อกันเลยค่ะคุณพ่อ
เดี๋ยวเราไปที่ สะพานกระจกกันเลยดีกว่า
โอเค
นู่นดูสะพานกระจกอยู่ข้างบนนู่น
วู้คุณพ่อ
โอ้โหนู่น
เป็นกิโลเลยนะคะ
นู่นข้างบนนะเดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นบันไดตรงข้างหน้านู่นนะ
ใช่ค่ะคุณพ่อ
อืมดูสูงมากเลยข้างบนนู่นเอาวิ่งไปเร็ว
สตาร์ทวิ่งแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะไปทางสะพานกระจกนะคุณพ่อจะมีทางเรียบนะคุณพ่อดูกับทางขึ้นบันไดคุณพ่อดู
โอ้โห
คุณแม่คงบันไดไม่ไหวนะคุณพี่พี่
เราเลือกทางธรรมดาดีกว่านะฮะ
ใช่ค่ะตอนนี้ไม่มีคนนะคะเดี๋ยวให้ถอดแมสให้หายใจก่อนนะคะคุณพ่อเดี๋ยวเป็นลมก่อนนะคะ
อืม ทางเรียบๆเขาเดินไปเรื่อยๆตรงนี้
ใช่ค่ะไม่มีคนค่ะลมเย็นๆนะคะไม่แออัดคุณพ่อ
ไม่ลม ใช่ก็เป็นป่าไผ่นะ
ปลาไผ่อุ้ยว่าเป็นซุ้มเลยนะคะ
ใช่ไปเรื่อยๆเดินชิวๆอะแต่ถ้าใครรีบร้อนก็ขึ้นบันไดไปได้เลย
คุณพ่อมีผีเสื้อด้วย
ว้าว สองข้างทางก็มีผีเสื้อเต็มเลยนะฮะ
เย็นนะคะคุณพ่อไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แต่ว่า แต่ว่าทางขึ้นมาเมื่อกี้ตรงที่จะเข้ามาทางนี้นะคะก็คือร้อนมากนะคะพี่พี่
อืม
นี่น้องสุกัสก็
ไหวไหมลูก
ไหวใช่ไหมคะลูก
แม่กำลังเดินชมธรรมชาตินะ
อ่าไม่ถามคุณแม่เลยนะคะแม่นี่เหงื่อซกๆซกๆเลย
เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยนะ
ค่ะคุณพ่อ นี่นะคุณพ่อลึกมากเลยคุณพ่อดูสิ
ใช่ระหว่างทางเราก็เจอแบบเหวนะโห
โอ้โห ลึกแบบมากเลยนะคะคุณพ่อสูงมากเลยอ่ะน่ากลัวมากเลยนะคะ
อืม ต้องเดินเราต้องระวังด้วยนะ
เราต้องระวังแบบนี้นะให้น้องสุกัสมาเดินตรงนี้นะคุณพ่อเดินคนละข้างนะคะ
ใช่ ไปไปเรื่อยๆดูเส้นทางต้องขึ้นไปอีกนะฮะเนินนู่น
เหมือนเราเข้าไปแบบว่าในป่าคุณพ่อ
อืม
ไม่มีป่าไผ่
เราต้องเดินไปถึงสะพานกระจกก็ได้
โอ้ดูเหงื่อคุณแม่พ่อลดน้ำหนักได้ดีเลยนะคะ
เออ เดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึง
<laughs>
สู้น้องสกัด
สู้ไหมคะฮู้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 โอ้สุกัสยังมีแรงกระโดดโอ้ย
เออ หน้าแดงหมดแล้วนะ
<laughs> ร้อนนะคะ
เออโอเค
A few moments later.
ตอนนี้ค่ะเราพักครึ่งทางแล้วคุณพ่อ
หิวน้ำมากนะ
เออน้องสุกัสกินหมดเลยคุณพ่อ
หมดแล้วเออเลยพ่อยังเหนื่อยเลยนะ
เอออย่าเพิ่งค่ะลูกนั่งพักก่อนยืนพักก่อนค่ะตรงนั้นมันเหมือนหลังช้างเลยคุณพ่อดู
ใช่ใช่ดูข้างล่างลึกมากเลยนะ
เป็นเหวเลยคุณพ่อ
ใช่ถ้าตกลงไปในกิ้งไปยาวเลยนะข้างล่างเนี่ย เหนื่อยไหม สู้ไหมลูก สู้
ค่ะ
โอ้โห งั้นลุยต่อไหม ลุยต่อปะ
ถามแม่ได้ยังคะลูก
ทำมือทำไงชูสองนิ้วทำนี้ <laughs> สู้แต่ทำมือปิด
<laughs> เราถึงครึ่งทางคุณพ่อครึ่งทางคุณแม่ก็หอบแล้วค่ะเนี่ย
อืม
คือน้องสุกัสบอกไอติมค่ะไอติมค่ะสงสัยอยากกินไอติมนะคะพี่พี่
นี่เราต้องเดินขึ้นบันไดไปอีกนะ
โอ้โหอีกอีกครึ่งทางคุณพ่อเป็นโลกว่า
สูงมากอันเนี้ย
ออกกำลังกายได้ดีเลยนะคะเนี่ย
อันนี้จะเหนื่อยแน่นอนเพราะว่าขึ้นบันไดนะฮะจะไม่ใช่ทางเรียบละ
เราเราเมื่อกี้เราเราวิบากทางเรียบแล้วนะคะตอนนี้เราเป็นบันไดแล้วคุณพ่อ
อ่า สู้ไหมสุกัส
สู้สู้ไหมคะ
สู้
ชูชู
สู้โอ้โห
ชูชูทำไงทำมือทำมือสู้สู้
โอ้โห
อ่ะไหว้ทำไม
<laughs> ไม่สู้ได้ไงขี่หลังพ่อขึ้นมาเฮ้ยไป ลุยต่อเพื่อเราจะไปดูสะพานกระจกกันได้ได้นะครับวันนี้
ไป โอเค
ไหนๆเราก็มาแล้ว
ดูทางก่อนนะคะโอ้โห
โอ้ย ไหวไหมเนี่ย
ลาดชันเลยนะคะเนี่ยทางโอ้โหลาดชันเลยนะคะ
เข่าทรุดแน่นอน
โอ้โหดูคุณพ่อนะคะคุณพ่อแข็งแรงมากเลยนะคะน้องสุกัสสู้ไหมคะ
นี่น่าจะเป็นเส้นทาง
สู้ค่ะน้องสุกัสไม่ได้เดินเองนะคะคุณพ่ออุ้ม
โอ้ขาจะไม่ไหวแล้วนะ
กี่ขั้นนะเนี่ยคุณพี่ดูพี่พี่ดูสิ โอ้โหคุณแม่พักก่อนเลยค่ะคุณแม่แค่กี่ขั้นเองเนี่ย
คุณแม่อยู่ข้างล่างกันนะนี่ในการลดหุ่นในตัว เราจะถึงแล้วนะครับอีกนิดเดียวแล้ว
พี่กัสรอคุณแม่อยู่
อีกสิบเก้า
นะจับมือไหม
อีกสิบเก้าถึงแล้ว ไปเมย์จุงเร็ว
มาเร็วมา
สิบเก้าเร็ว
จับมือกัน
โอ้ย
ไป ไป
ใครเป็นคนเลือกเนี่ย
จำไม่ได้เหรอ
นึกว่าสะพานปลา ตอนแรกใจคิดว่าสะพานปลา พอมามันเป็นสะ
ไป
สะพานสวรรค์
ไอ้วันแล้วถึงแล้วไอ้วัน
โอ้ถึงแล้วเย้ ตบมือทุกคนที่ขึ้นมาได้นะครับ ตอนนี้เราขึ้นสวรรค์แล้ว ให้กำลังใจแม่หน่อยเร็วเร็วบอกแม่เร็ว เหลืออีกสิบเก้าเองเร็ว
เร็ว
มามา
ผมเปียกหมดเลยสุกัส
อ่า เหงื่อแตกนะ อะไรสิบเก้าแล้ว เร็ว เออมาแล้วครับ เออ
ดูเหงื่อคุณแม่นะคะ
เป็นการลดหุ่นไปสิบกิโลนะครับวันนี้
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ต้องออกกำลังกายเลยนะ
อ่ะสุกัส
เราเพิ่มความปวดขาอีกหน่อยหนึ่ง โอ้ยกินลง เพิ่มพลังนะ ดูเหงื่อนะครับ แต่ทุ่มตัวนะ
แต่ข้างบนเย็นนะ
เป็นไงบ้างความรู้สึก
โหคุณแม่เหมือนจะหยุดหายใจแล้วคุณพ่อ
เดี๋ยวเราไหว้พระแล้วก็ไปที่สะพานกัน
โอเคค่ะ
สู้ไหมลูก เสียงอ่อย
นี่เราจะไหว้พระบูชาหลวงพ่อโสธรกันอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะพี่ๆเราจะเข้าไปไหว้ข้างในด้วยแต่เราไหว้ข้างนอกก่อนนะคะน้องสุกัสไหว้ตรงตรงหินค่ะลูก
จ้า โอเค
นี่นะคะเมื่อกี้เราขึ้นกันใช่ไหมคะพี่ทีนี้ทางลงค่ะ อย่างชันเลยนะคะดูนู่นโอ้โห ลงอย่างชันเลยนะคะอันนี้คือว่ายังไม่ถึงกระจกนะคะสะพานกระจกเลยนะคะ อันนี้ทางไปนะคะพี่ๆ โอ้โหค่ะลูกค่ะรอคุณแม่ด้วยนะคะ นี่นะคะเราก็ฝันถึงฝันที่เป็นจริงแล้วนะคะคุณพ่อ
เรามาถึงสะพานแล้วนะ
โอ้โห
ดู
ลมเย็นต้อนรับเราเลยนะคุณพ่อเราไปดีกว่า
ยาวถึงนู่นเลยไป ลุย
น้องสกัด ดูเด็กคุณพ่อน้องสกัดก็ยังสู้นะคะ
เรามาถึงจุดสุดท้ายของเราแล้วนะฮะ โอ สะพานนะครับ นี่ก็จะมีต้นไม้ รอรับอยู่
ต้อนรับเราอยู่สวยงามมากนะคะ
นู่นข้างในนู่นข้างในนู่นเป็นสะพานกระจกนะ
โอ้โหคุณพ่อดูสิ
ยาวเลย
ดูวิวข้างทางสองข้างทางคุณพ่อคุณพ่อดูสะพานนู้นสิ
อืม
ที่เรามาผูกตรง
ใช่อยู่นู่นมองแทบไม่เห็นนะโอ้ดูดิ มีแก่งน้ำอยู่ตรงนั้นด้วย
ใช่ค่ะคุณพ่อ
ยังไม่แก่งเก็บน้ำกากเก็บน้ำนะฮะอ่างอ่างเก็บน้ำ อ่ะถึงแล้ว
ลมเย็นมากพี่พี่มีแดดแต่ลมเย็นแบบสบายอยู่นะคะพี่
นี่เราถึงห้องแล้วนะหอหอหอที่เข้านะฮะ
ใช่ค่ะเราต้องซื้อบัตรแล้วคุณแม่ซื้อบัตรแล้วค่ะคุณพ่อ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเอาบัตรนี้ไปให้เขาแล้วเดินเข้าไปข้างใน
โอเค นี่นะคะ คุณพ่อเราต้องใส่ถุงเท้าก่อนนะคะ
ใช่การกระจกเป็นรอยหรือกระจกแตกได้นะฮะ
ใช่ค่ะ น้องไม่ต้องใส่ใช่ไหมคะ
ไม่ต้องใส่น้องไม่ต้องใส่เขาบอก
อ๋อ
นี่คุณพ่อใส่เข้าไปแล้ว คุมไปอย่างนี้นะฮะ
เราก็จะเข้าไปนะคะพี่พี่
เนี่ยเราใส่เรียบร้อยแล้วฮะดู
นี่
ผมไม่ใส่สีเขียวนะ มา
นี่สแกนตรงไหนคะ
แปะวัดอุณหภูมิให้ผมก่อนนะครับ
อ๋อ
ว้าวดูสิ สะพานกระจกนะโอ้ย
น่ากลัวมากนะคุณพ่อ
ใช่มาพร้อมดูโอ้โหดูดิ โอ้โห มองเห็นใต้สะพานด้านล่างเลยนะลึกมากสูงโอ้โห
โหคุณพ่อน่ากลัวมากเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะพร้อมยัง
คุณพ่อมันไม่แตกเหรอคะ
พร้อมละ พร้อมแล้วเดินเลยเร็ว
คุณพ่อแล้วคุณแม่จะเหยียบไม่แตกเหรอ
มาสิ มาเร็วๆ มาเลยมาดิมาเลย เดินมา นี่เห็นไหม พ่อเดินมาแล้ว
ไม่
เดินมาสิ
คุณไปก่อนเลยเห็นไหมรองเท้าไม่เอาคุณพ่อเอาเอาข้างๆก่อนได้ไหม
<laughs> มาเลยมาข้างมาเร็วๆเราก็เยอะเดินมาเราจะมองนี่เราจะมองค่อยๆมาเร็ว
ไม่เอาอ่ะคุณพ่อ
เนี่ยพ่อก็ยืนเลยเนี่ยเต้นด้วยเห็นป่ะ
ไม่เอาอ่ะคุณแม่เสียว
เอา เดินอ้อมมางี้เร็ว
คุณแม่กำลังทำใจอยู่นะคะคุณพ่อ
เอามาพร้อม
น้องสุกัสนะคะ
มาเลย เดินมา <laughs> กลัว เอาละกลัวเหรอลูก
นี่คุณพ่อยังไม่กลัวเลย
พ่อไม่กลัวนี่พ่อยืนเลยเห็นไหมเนี่ยโอ้พ่อยืนอยู่เหมือนอยู่บนก้อนเมฆ
เนี่ยคุณพ่อยืน
โอ้โห มาคุณแม่เหยียบมา ก้าวเดียว ก้าวเดียวไม่เป็นไร นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาเดี๋ยวพ่อ
คุณพ่อใช่หรอ
ได้
น้ำหนัก
มาเลยเขารับน้ำหนักได้ตั้ง สามสิบโล
สามสิบโลคุณแม่เกินนะคุณพ่อ
มาเร็วๆมาเร็วมา เดี๋ยวนี่พ่อยังยืนเลยเนี่ยพ่อยังเดินได้เลยเนี่ยเห็นเปล่า
เนี่ยคุณพ่อ
น้องสกัดมาเร็วน้องสกัดมา นี่ดูน้องดูน้องสกัดกล้าเดินนะครับโอ้โห มาแล้วครับมาแล้ว
เราไปหาคุณพ่อ
อ่ะจับมือจับมือจับมือพ่อจับมือพ่อ
ไปหาคุณพ่อ จับจับมือคุณพ่อจับมือคุณพ่อ
จับมือพ่อเย้ น้องสกัดทำได้แล้วเย
คุณแม่ไม่กล้านะคะพี่พี่
้
น้องสุกัสเก่งมากเลย
น้องสกัดเก่งมากเลยนะครับสามารถยืนบนกระจกได้นะโอ้โห
คุณแม่กลัวคุณพ่อ
เก่ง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  เก่งจังเลยโอ้โห
คุณแม่ยอมนะคะคุณพ่อคุณแม่กลัวความสูงนะคะ
ดู น้องสกัดยืนได้นะได้นะได้นะ
คุณแม่กลัวความสูงอะคุณพ่อ
โอเค ผ่านแล้วครับ น้องครับสอบผ่านครับ
เก่งจังเลย
A few moments later.
คุณแม่จะมองไปข้างหน้าแล้วเปล่า
อ่าเดินมาเลย เดินมาเลย นั่นไงไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น
คุณแม่มองไปข้างหน้าไงคะคุณพ่อ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเห็นเปล่า
คุณแม่มองไปข้างหน้านะคะ
<laughs> เหมือนคนทำกายภาพบำบัด <laughs> พอพอถ้ากลัวก็พอเถอะพัก
นี่นะคะ พอเหอะคุณแม่กลัว
เดี๋ยวหัวใจวายนะนี่ น้องสุกัสทำได้ก็พอแล้วค่ะ
น้องสุกัสเก่งมากเลยนะคะพี่พี่ไม่กลัวเลยคุณแม่กลัว
นี่
โอเคค่ะ
นี่
อ๋ออยากกินน้ำโอเค
อยากกินน้ำโอเคเราไปกินน้ำเดี๋ยวพ่อพาเดินดูนะฮะนี่ครับ
อ่ากินน้ำตรงนู้น
กระจกเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ด้านล่างก็จะ ลึกๆอย่างนี้นะนี่
และก็จบนะคะกับพาน้องซูกัสเที่ยวสะพานกระจกวัดเขาตะเบกค่ะ
เย้
สุดความกล้าหาญของน้องซูกัสด้วยนะคะ คุณแม่ยังกลัวเลย้คุณแม่ยังไม่กล้านะคะแถมฝึกเรานะคะขึ้นไปถึงยอดเขานะคะน้องซูกัสใช่ไหมคะ
เย เออแต่น้องซูกัสทำได้นะ
โอ้ยเก่งมากเลยค่ะเยี่ยมเยี่ยมนะคะถ้าพี่ๆชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้น้องซูกัสด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายโอเคโอเคไปเลย
สวัสดีค่ะ